タイにもこういう鉄道おるんや。
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องเลยครับ ขบวนรถที่เทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องสายเหนือ ขบวนที่112เดินทางโดยสารจากต้นทางสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขออุตรินำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
あ、65割る2で6、69や。
65、66、
まあ、大体どこか。
60。うん。
あっち側聞きます。聞いたこういうふうにみんな考えてあっち側だと思います。
โปรดทราบตอนนี้ทางสถานีอยุธยาจะใช้การปล่อยขบวนรถเร็วเที่ยวล่องสายเหนือขบวนที่112ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับอย่าขึ้นหรือลงในที่ขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับถ้าตามมาอันตรายได้ ขบวนรถจะได้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วหยุดส่งผู้โดยสารที่สถานีบางปะอิน เป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
ああ、知らん人よくわかんない。あ、ユダヤそう。
ああ。